วิถีชาวบ้าน อีสานยูทูบ ครับสวัสดีครับพี่น้อง ผม อีสาน ยูทูป นะครับเมื่อนี้ผมพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งงัวงามนะครับวัวงาม ไปเบิ่งเลยครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอีสาน ยูทูป ก็มาติดตาม เบิ่งงัวนะครับ เบิ่งงัวงามได้นี่ แม่นี่แม่สาวบ่หรือแม่ลูก
ลูกสามในท้อง
ลูกสามในท้อง ลูกสามนี่เอาพ่อพันธุ์ได้ละใส่ไว้น้ำทองนะ
ใส่ KF68
KF68 KF68 เอ้ยงัวงามเนาะพ่อพันธุ์ดีเด้ KF68 เนี่ย
กำหนดคลอดวันที่9เดือนสิมานี่ละ
กำหนดคลอดวันที่9โอ้
เดือนสิมา
จะได้มันๆอีกได้เนาะ
คิดว่า
คิดว่า
<laughs>
แยกเพศบ่
บ่
บ่ได้แยกเนาะอ่ะออกมาตัวใดก็เอาหลดแล้วเนาะ
ว่าแต่เป็นงัวว่าแต่ควายก็เอา
ไว้มาแต่เป็นงัวเอาหลดแล้ว ตัวนี้นะทัดมานี่
อันนี้ก็เป็นลูกของเมนี่ละ
เป็นลูกของแม่นี่ เป็นลูกตัวที่ใดหน่อยเนาะ
งาน ตัวที่สอง
ตัวที่สอง
ตัวที่แรกของเพิ่นนั่นเป็นตัวเถือขายไปแล้ว
ขายแล้ววะ ตัวนี้เพิ่นนี่ได้จักเดือนละนี่
ขวบปีพอดี
ขวบปี
งาน
ขวบปีแล้ว ขวบปีแล้วเนาะ ลูกตัวนี้พ่อเพิ่นเนี่ยได้ใส่มาใส่
พอเพิ่นกับบ่ฮู้สายเลือดของเพิ่นดอกแต่เป็นงัว นำบ้านนี่ละ
งัวบ้านเฮางัวโคม
ของพ่อ งาน
บ่เป็นงัวเข็มเนาะ
บ่
บ่เป็นงัวเข็ม KF3 68นั่น สมเข็มไปเรียบร้อยเนาะ
งาน
โอ้ออกมากำหนดขอดอยู่ไวๆนี่พี่น้องหมานี่ที่นี่ มาแม่นี่เด้ ก็ เป็นแม่ผสมเนาะ
งานเป็น
แม่เพิ่นนี่ไหม
งัวลูกกระทบนี่ดอก
ลูกกระทบ
สายเลือดกระทบ
สายเลือดกระทบ
อามันแน่
กระทบบามันงามหน้าตาดี หุ่น ใหญ่หนาเนาะ
งาน
หนาดีครับผม <coughs> เพิ่นได้ลูกที่เนาะแม่นบ่ลูกเพิ่นนั่น
ลูกแรกเลยล่ะ
ลูกแรกโอ้ว่าแม่สาวได้ลูกแรก
มันคลอด ได้ อาทิตย์หนึ่ง
ได้อาทิตย์นึงแล้วแม่นบ่นี่
งาน
ลูกเพิ่นเนี่ยพ่อหยังละสมไปนี่ ออกมานี่ไหม
KF31
โอ้ตัวนี้ KF31 วะนี่ โอ้หน้าตางามนะครับ แข้งขา
อายุอาทิตย์หนึ่ง
ในหนึ่งอาทิตย์น่ะบ่
งาน
อู้ยหนาเด้อพี่น้องเอ้ยหน้าตาหมกดี หูงาม หนังหนาขาใหญ่นะครับ โซนเนาะ อู้หนาหนา เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนล่ะเบิ่งก่อน
ของลูก
ได้จักมือได้7 6มือ
7 มื้อ
7มือนี่ โอ้ห่วงลูกเด้อพี่น้องห่วงลูก
ต่างกินต่างกินแม่
กลางกินบ่ <laughs> อุ้ยงามครับงามงามงาม คลอดตามกำหนดอยู่นี่เนาะ
เลยกำหนดอยู่8 มื้อ
เลยกำหนดอยู่8 มื้อ แต่ปกติเนาะถือว่าปกติซ้ำนี่
ปกติทำ
อู้หน้าตาดีนะครับพี่น้อง KF31 กะมาเบิ่งงัวงามนะครับ โอ้หน้าตาดี หนังหนาขาใหญ่นะครับ ถ่ายใหญ่ดี เบิ่งเลย แม่เพิ่นก็สมส่วนนี่เนาะ แม่เพิ่น ครับผม นี่ครับ มีตัวใดสิว่าบ่นี่
มันบ่ได้ว่าหรอก
ยังบ่ได้ว่านะครับผมได้ผ่านมานะครับ ของงัวงามผมก็เลยพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งแน่ขนาด ผิดกินนะครับ <laughs> อยู่พี่
เลย
บ่ <laughs> ห่วงลูกนี่ครับโอ้หน้าตาดีนะแม่ก็ได้ ครับผม ราคาเฮาบ่ทันว่าเนาะครับเนาะ ยังอยู่
ยัง
พิกัดนี่บ้านไหนหน่อยเนาะ
บ้านสุวัฒนา
สุขวัฒนาตำบลเก่าขาม อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง หัวงามผู้ใดอยากมาแวะมาเบิงมาชม แมนอยู่ KF31 นี่แล้วนี่ละ อีกบ่กี่มื้อก็สิได้เบิ่ง KF68 เนาะ กะจะได้ลุ้นอีกได้ครับพี่น้อง แม่เพิ่นนี่แม่ KF31 ที่ออกมานี่เป็น งัวเขาซื้อมาแม่นบ่
แม่น
ซื้อมา
แต่ว่า ขายลูกแม่แรกลูกแรกของแม่
ขายลูกแม่แรกแม่ดำนั่นเนาะลูกแรกของแม่ดำ
แม่ลูกแรกมันเป็นตัวเถิก
มันเป็นตัวเถิกก็เลยมาซื้อ แม่นี่
ขายแล้วก็ไปซื้อแม่นี่มา
โอ้ เขาซื้อมาได้จัก
ซื้อแม่สาวมาได้10 มื้อครับ มันก็ขึ้น ซื้อมาได้10 มื้อมันก็ขึ้น
ซื้อมาได้10 มื้อก็มาขึ้นเอาได้สมเลย
สม
ราคาตอนนั้นซื้อหลายปานใดหัวแม่
40 กว่าซื้อมา
เอ๊ราคาตอนก็บ่ทันแพงนี่เนาะ
หัวกำลังสิเริ่ม
กำลังสิเริ่ม
กำลังสิเริ่มดีเอามาก่อน
เอามาก่อนแล้วก็เลย เอาทัน
เอามาเขาให้เขามา7
บ่ฮอดเขาให้7เลย
เพราะว่ากลับมาหอดมาสมได้3-4 เดือนนี่ล่ะ
3-4 เดือนเห็นทองแล้วเขาก็ให้7เลยบัด
งาน
ให้70,000พี่น้องราคาพุ่งขึ้นมาแบบเกือบครึ่งตัวครึ่งเนาะ
เกือบ
เกือบปล่อยอีก แต่ก็บ่ปล่อย
ว่า บ่ปล่อยว่าอยากเอาเบิ่งไปเบิ่งลูก
บ่ปล่อย ถ้าเบิ่งลูกมันก่อน
เพราะว่าเอาผัวฝรั่งไว้ให้เพิ่น
บ่
ก็เลยอยากเบิ่งว่าลูกฝรั่งออกมาส่ำใด
กะถือว่าแม่ก็หนานะ งัวแม่นี่สิประมาณ140บวกเนาะ
ประมาณนี้ละ
ประมาณ140บวกนะครับพี่น้อง แม่เพิ่นหนาดีนะ แม่กะ กกหางใหญ่นะครับกกหางใหญ่
หางนี่ติดดินเลย
หางนี่ยาวลามหอดดินเลยเนาะ โอ้ งามงามครับ งามดี กกหางใหญ่ดีนะครับ วิธีเลี้ยงวิธีดูแล ของพ่อตอนนี้ ให้จังได๋แหน่ตอนนี้ให้มีหัวอาหารบ่
บ่
บ่ได้ให้หัวอาหาร
ได้เน้นหัวอาหาร มันอาหารข้นก็แต่ว่าก็สิมีห้ำแหน่เป็นบางช่วง
บางช่วงอาหารข้นเด้
แม่น นั่นล่ะ
เป็นห้ำ
คือหลักๆก็คือ ฟางเรานี่ล่ะกับหญ้าสด
ให้หญ้าสดแน่เนาะให้ฟางให้เฟืองเขาแน่เนาะ
ผสมผสานกันกับตัวนี้ แม่น
ก็เป็นเรื่องปกติ
มันขาดบ่ได้คือ ฟางนี่ล่ะต้อง มีกินตลอด ถ้ามีหญ้าสดเสริมเข้ามา
ต้องมี เฟืองนี่เราต้องมีตลอดเนาะฟางเฟืองเราต้องอัดไว้นะครับ
แม่น ก้อนเกลือแร่นี่ก็ห้อยไว้
มีเกลือแร่บำรุง
คือขาดบ่ได้คือตัวนี้คือตัวที่ภูมิต้านทานได้ดี
ตัวเกลือแร่ ครับผม
กับความสะอาดในคอกเรานี่ล่ะ
ความสะอาดในคอก
บ่ค่อยให้มีกลิ่น
บ่ให้มีกลิ่นบ่ให้มี
แม่นบ่ให้อับชื้น
ความชื้น
แม่น
คอกเขานี่เราดูแลแบบใดเนาะครับเนาะ
ก็คือเวลามันขี้ออกมาจั่งซี้ก็ ตอนแลงยามเช้าเราก็ เก็บเศษเฟืองที่มันกินเหลือเศษก็กบไว้
กบใบบ่
แม่น
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแห้งอีหลีเด้ คือเราต้องมีเฟืองแห้งเฟืองเศษเฟืองนำเนาะ
เฟืองที่มัน
เวลาเพิ่นขี้ออกมาแล้วเราก็เก็บกบไว้เนาะ
แม่น
มาแล้วครับคนสวยมาแล้ว นะครับเบิ่ง
นางสาวไทย
นางสาว
เพิ่นเป็นช่วง
ประจำคอกนะครับนี่
เพิ่นแนมหน้ามาพอดีเอาใส่หน้าเพิ่นงามงาม
ดาวประจำคอก
แต้มน้อยแนมมาพี่ลูก
แต้ม
แต้มน้อย
โอ้ยหนาดีนะครับหน้าตา
น้องแต้มเอ้ยแนมมาพี่ได้ลูกแนมพี่ลูก
มันกล้องลูกมันกล้องโอ้สวยสวย
เอ้ยงามเอ้ยแต้ม
KF31 ได้อพี่น้องเด้อ
จะสั่งเนาะ
หน้าตาดีนะครับ
เอ้ยอีหลาได้ลงกล่องบาดบาด
สำหรับ ผู้ที่เลี้ยงงัวนะครับ ที่ยังลังเลว่าจะเอาสายพันธุ์ใดเนาะครับผมก็มีโอกาสนะครับ อีสาน ยูทูป ผมนะครับกับผ้า มารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อพี่น้องถูกใจนะครับ KF31 หน้าตาดีนะครับผม แข้งขาใหญ่ หนังหนาขาใหญ่นะครับ มีความหนา สวยงาม KF31 หน้าตาดีเด้อพี่น้องนะมึง โอ้เนาะ
เฮ็ดมื้อนี้
7 มือ
แม่น
เป็นตาหาแข่งมุกนะเนาะ มุกดีแห่ง
เป็นงัวลามเนาะ
มันเป็นงัวลาม ครับพี่น้อง ยืนสง่าดีแห่ง ยืนสง่าดีครับขาตรง ในลักษณะของเพิ่นยืนนะครับเด้อ เป็นงัวงามการยืนของเพิ่นขาจะตรงกับหนอกนะครับ เบิ่งเลยครับ ผมมีโอกาสนะครับ อีสาน ยูทูป เลยมาแวะเบิ่งงัวงาม คอกนี่ครับผม ได้ยินข่าวว่า งัวเพิ่นออกลูก kf31 เลยติดตามมาเบิ่งผม ราคาตอนนี้บ่ทันปล่อยเนาะ
ยัง
ยัง
บ่ทันว่าดอกตอนนี้
มันว่าเนาะขยาย
ย้ายไปอีกก่อน
ไปอีกก่อนเนาะครับเนาะ ครับผม
เจ้าที่หลายกว่านี้ป่ะ
พี่น้องเด้อ เนาะให้มีสีหลายๆโตก่อนนะผม ครับพี่น้องครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เด้อครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ก็อย่าลืมกด Subscribe นำครับผม กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆ ก่อนใครเลยนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ครับผมวันนี้ ก็ขอบคุณเจ้าของฟาร์มนะครับ
ครับผม
ครับผมฟาร์มหยังหน่อยเนาะ
ฟาร์มโชคธุรกิจฟาร์มครับ
โชคธุรกิจฟาร์มนะครับ
แม่น
บ้านก็บอกไปเลยครับผมบ้านก็บอกไปแล้ว โชคธุรกิจฟาร์มนะครับ ถ้ามีพี่น้องเขาสนใจอยากโทรมาสอบถามในการเลี้ยง สิโทรมาโดยเบอร์โทรใดเนาะครับ
โทรมาได้ที่เบอร์ 061 290
061 แต่ก็
290
061 290
7872
7872 ครับผม
ครับผม
กะท่านพี่น้องเขาโทรมากะ ให้คำตอบได้เท่าที่ สิให้ได้เนาะ
ครับ
ในการเลี้ยงนะครับผม
ตามประสบการณ์นี่นะครับ
<laughs> ตามที่ประสบการณ์มานะครับผม
การได้มาเนี่ยแหละ
<laughs> เอ้ยอยากออกกล้องมั่งเพิ่นนี่ หน้าตาดีนะครับหน้าตาสวย ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ คลิปหน้าจังพ้อกับผมอีกนะครับ วิถีชาวบ้านอีสาน ยูทูป ครับผมสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับผม